ต้มอึ่งอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่อันนี้ข่าหัวตะไคร้ใบมะกรูดใบส้มเสียวพี่น้อง ใส่พริกลงไปพี่น้อง ใส่พริกลงไปก่อนเลยเอามาเดือด ตามด้วยอัน อึ่งเลยพี่น้อง โอ้ อึ่งแม่ไข่เลยพี่น้องเอ้ย อึ่งไข่เลย ต้มอึ่งใส่ใบส้มเสียวพี่น้องเอ้ย ต้มอึ่งใส่ใบส้มเสียวเดี๋ยวปิดไว้ให้มันเดือด ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำล้างหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวเลยพี่น้อง ต้มอึ่งใส่ใบส้มเสียวเด้อพี่น้องเอ้ย แก้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับ ลำลำเรื่อยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้ได้ต้มอึ่งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย ต้มอึ่งใส่ใบส้มเสียวพี่น้อง ใส่ใบส้มเสียวสมๆแซ่บๆใบส้มเสียวแบบนี้พี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮ้อนๆเลยพี่น้องสดน้ำ โอ้แซ่บ ใส่ใบส้มเสียวนี่แซ่บพี่น้อง สมแห้งอร่อย รสชาติ มีสลัดมีพริกมีอันแก้วพี่น้อง แก้วพริกป่นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยทางไกลทางไกล มากินต้มอึ่งกับ อันใส่ใบส้มเสียว ราดพริกป่นเลยพี่น้องให้อัน รสชาติจะจวดจังหน่อยพี่น้อง เออ ต้องแซ่บพี่น้อง ต้องแซ่บ สดน้ำเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวเลยพี่น้องวะเนี่ยโอ้ลืมไปพี่น้อง แกะข้าวก่อนพี่น้อง เอาน้ำแดงนิดหน่อยพี่น้องน้ำแดงแก้ข้าว แซ่บๆเลยวันนี้แก้ข้าว อืม อ่า เอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย ลองเบิ้ง โอ้ มาเด้อครับเด้อทางไกลทางไกล ต้มอึ่งน้ำพี่อ้วน ไข่คักๆเลยพี่น้องไข่ยังมีอยู่พี่น้องไข่ อึ่งไข่ยังมีอยู่ รอบ รอบแรกไปแล้วรอบสองยังยังมีอยู่พี่น้อง หัวแข็ง โอ้ยพี่น้องเลย จวดๆเลยพี่น้อง จิ้มแจ่วรสจัดจ้านเลยพี่น้อง อืม มันแซ่บเพื่อนเลย อืม อืมงำไหม งำแซ่บหลายพี่น้อง อืม อืมไข่พี่น้อง ไข่บักหลายเลยพี่น้องเลย ว่าโอ้พี่น้อง ไข่อึ่งบักหลายเลย โอ้ย พี่น้อง มันมันแซ่บๆจิ้มกับแจ่ว แซ่บขนาดพี่น้องเลย หัว หัวแข็งพี่น้อง หัวอึ่ง แซ่บคือเก่าพี่น้อง อืม โอ้สบายสบายสมดีพี่น้องเอ้ย แซ่บ แซ่บนัว อือพี่น้อง มีตัวไข่เลย อืม น้อยกับไข่พี่น้อง อืม ถ้าอยากจะเข้าไปแซ่บเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อืม ว้า ไข่ไหมพี่น้อง ของแซ่บคนอีสานพี่น้อง โอ้ สุดยอดสุดยอด มาจากไข่มันแหละพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ พี่น้องเอ้ย อืม อืมไข่ไหมพี่น้อง โอ้รสชาติจัดจ้าน อืม กินให้แซ่บพี่น้องพี่น้อง โอ้ รสจัดเลยพี่น้องเลย อืม ว้าย โอ้เผ็ดเลยพี่น้องเลย เผ็ดขนาด อืม เคี่ยวทั้งตัวเลยพี่น้องเลย รสชาติจัดจ้าน เออ อืม ครั้งแรกเลยพี่น้องเอ้ยเอาใบส้มเสี่ยวพี่น้อง ใส่โอ้เปรี้ยวดีพี่น้องเอ้ย โอ้ เออเมฆฝนน้ำท่าจะตกพี่น้องวูบวับวูบวับเลยต้องขอโทษขออภัยทุกท่านเลยครับ กินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเลย ลาละครับอย่าเก็บอย่าจนเด้อลำลำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะสวัสดีครับผม